กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของจุดจบสายนักเลงเส้นทางนี้ไม่นอนวัดก็นอนคุกกันเพื่อนค่ำคืนนี้ ขอใส่นอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้าไป พี่คนมอนมินพระถิ่นมาไกลขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจแอดมินให้จะลองทำไมลองไปเรื่อยนะใครจะนอนวัดใครจะนอนคุกก็นอนไปก่อนเลยแอดมินไม่รีบกันเพื่อนแอดมินขอนอนคลอเคลียเลียจิ๋มน้องเมียต่อไปให้ไม่ใช่นะยอกยอกสุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวเท่าผมหรอกเป็นแบบนั้นไปเออมีผู้ชายสองคนนะเขาเป็นอริกันกันเพื่อนคนแรกชื่อว่าจ๊าบกันเพื่อนฉายาของเขาก็คือจ๊าบอารามบอยคนที่สองชื่อว่าเบิร์ดกันเพื่อนฉายาของเขาก็คือเบิร์ดพระประแดงสองคนนี้อยู่ในพื้นที่เดียวกันกันเพื่อนสมัยก่อนๆย้อนกลับไปหลายปีกันเพื่อนสองคนนี้เคยต่อยตีกันมีเรื่องมีราวกันเวลาไปเที่ยวงานบุญงานบวชตรงนี้ก็ด่ากันเป็นประจำตีกันอยู่เรื่อยๆกันเพื่อนปรากฏว่าวันดีคืนดีสองคนนี้อยากกลับตัวกลับใจกันเพื่อนทำมาหากินแบบปกติในพื้นที่พระประแดงเขามีตลาดเปิดใหม่ชื่อว่าตลาดนัดบางยอตัวของจ๊าบเองอยากจะมาขายทอดมันส่วนตัวของเบิร์ดเองอยากจะมาขายไก่สดกันเพื่อนกลับตัวกลับใจได้ตรงนี้แอดมินก็ดีใจด้วยปรากฏว่าวันเปิดตลาดสองคนนี้มาร่วมงานกันเพื่อนมานั่งกินโต๊ะจีนด้วยกันมันก็เลยเกิดการคอมเมนต์กันแผลเก่าๆมันยังไม่หายกันเพื่อนเจอหน้ากันไม่ได้ของมันขึ้นกันเพื่อนหัวมันร้อนด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ตรงนี้เองสองคนนี้ก็เลยต่อยตีกันกันเพื่อนมีการแลกหมัดแลกมวยกันฝั่งของจ๊าบมาด้วยกันสามคนกันเพื่อนฝั่งของเบิร์ดมาแค่สองคนตรงนี้เองก็เลยพ่ายแพ้ไปกันเพื่อนถูกฝั่งของจ๊าบเตะเป็นลูกขนุนกันเลยทีเดียวร้องเป็นหมาถูกน้ำร้อนให้ไม่ใช่นับยอกยอกร้องเสียงหลงกันเลยทีเดียวกันเพื่อนร้องด้วยความเจ็บปวดเอ้ยเอ้ยเอ้ยลักษณะเป็นแบบนั้นไปขันจะบวกจะแลกต่อตรงนี้เองมีแต่เสียเปรียบกันเพื่อนเขามากันแค่สองคนตัวของเบิร์ดก็เลยหาตัวช่วยกันเพื่อนตรงนี้เองเดินไปที่รถกันเพื่อนเขาเองไปหยิบปืนขนาดเก้ามมมาเป็นอาวุธคู่กายเป็นอาวุธคู่ใจกันเพื่อนไอชิบหายเปิดกูกลางตลาดกูอายคนกันเพื่อนตัวของเบิร์ดก็เลยชำระแค้นแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับกลุ่มของจ้าบกันเพื่อนหลังจากเขาได้ปืนมาตรงนี้เองเขาก็เดินมาหากลุ่มของจ้าบกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็ตะโกนเรียกจ้าบกันเพื่อนจ้าบจับจ้าบจ้าบเป้าวะให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนใช้ปืนเก้ามมจ่อไปที่กลุ่มของจ้าบกันเพื่อนเขาไม่ได้ล็อกเป้าหมายเขาไม่ได้เล็งที่ใครแต่เขายิงส่งส่งยิงมั่วๆกันเพื่อนสาดไปเน้นๆยี่สิบสามนัดกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวเป็นละลอกละลอกกันเพื่อนจัดออกเป็นสองชุดชุดแรกประมาณสิบกว่านัดกันเพื่อนเสียงปืนดังปังปะปังปะปังปังปะปังปะปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเบิร์ดพระประแดงกันเพื่อนจังหวะนี้เองเบิร์ดพระประแดงยังไม่หนำใจกันเพื่อนเปลี่ยนแมกกาซีนหลังจากนั้นเขาก็ตบตูดปืนกันเพื่อนจ่อไปอีกหนึ่งรอบสาดไปอีกหนึ่งชุดกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นอีกหนึ่งรอบปังปะปังปะปังปังปะปังปะปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเบิร์ดพระประแดงเป็นชุดที่สองกันเพื่อนหลังจากเบิร์ดพระประแดงสางแค้นตรงนี้เสร็จเขาก็ขี่รถหนีออกจากตลาดไป ส่วนตัวของจ้าบที่อยู่ในที่เกิดเหตุตรงนี้เองเขาไม่มีลมหายใจกันเพื่อน กระสุนนัดหนึ่งเข้าศีรษะเขากันเพื่อนไม่ได้ร้องสักแอะหงายหลังถวนกันเลยทีเดียว ตัวของจ้าบเสียชีวิตคาที่ส่วนเพื่อนของเขาสองคนบาดเจ็บสาหัสกันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบนักเลงแซบคนละอย่างจบกันคนละแบบกันเพื่อนตัวของเบิร์ดหนีไปถ้าหากถูกจับกุมตรงนี้ก็ต้องไปนอนคุก ส่วนตัวของจ้าบเขาตายไปแล้วตรงนี้ก็ไปนอนวัดกันเพื่อนเส้นทางนี้มีอยู่สองทางเลือกเท่านั้น ไม่ตายก็ติดคุกกันเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะสรุปเรื่องราวของการปะทะเดือดระหว่างสองแก๊งใหญ่กันเพื่อน แก๊งอารามบอยกับแก๊งพระประแดงตรงนี้เองจะมีที่มาที่ไปยังไง บทสรุปสุดท้ายตัวของเบิร์ดและเพื่อนของเขาจะโดนข้อหาอะไรบ้างหากถูกจับกุม ตรงนี้มีคำตอบกันเพื่อนมาฟังเรื่องราวนี้กันเลยครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดนัดบางยอกันเพื่อนตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านบางยอตำบลบางยออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการกันเพื่อน ตลาดนัดแห่งนี้เขามีกำหนดเปิดในวันที่ ห้า เมษายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเพื่อน แต่ในวันที่ สี่ กันเพื่อน สี่ เมษายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขามีการฉลองเปิดตลาดใหม่กันเพื่อน มีการตั้งโต๊ะจีนเลี้ยงคน มีการเอาพระมาทำบุญกันเพื่อน ปรากฏว่ามีผู้ชายสองกลุ่ม มีผู้ชายสองคนกันเพื่อน คนแรกชื่อว่านายพรากรศรีโลกันเพื่อน อายุ ยี่สิบแปด ปี ชื่อเล่นว่าจ๊าบ เขามีฉายาว่าจ๊าบอารามบอยกันเพื่อน ผมขอเรียกสั้นๆว่าจ๊าบก็แล้วกัน ตัวของจ๊าบมาที่ตลาดแห่งนี้มากับเพื่อนสองคนกันเพื่อน เพื่อนของเขาคนแรกชื่อว่านายวุฒิพัฒน์จุนเมฆกันเพื่อน อายุ สี่สิบสอง ปี ชื่อเล่นว่าเตร ผมขอเรียกสั้นๆว่าเตก็แล้วกัน คนที่สองชื่อว่านายภารกรศรีจงใจกันเพื่อน อายุ สามสิบแปด ปี ชื่อเล่นว่าหนึ่ง ผมขอเรียกสั้นๆว่าหนึ่งก็แล้วกันกันเพื่อน หนึ่งเตรจ้าบตรงนี้เองเป็นเพื่อนสนิทกันกันเพื่อน สามคนนี้เขามีโครงการกันเพื่อนจะเข้ามาขายของในตลาดแห่งนี้ ตัวของจ้าบเขาอยากเปิดร้านขายทอดมันกันเพื่อน ความจริงแล้วตัวของจ้าบเขามีอาชีพเช่าพระกันเพื่อน เขาเป็นเซียนผ้าแต่ตรงนี้เองขายผ้าไม่ค่อยได้ขายผ้าไม่ค่อยดี ตัวของจ้าบก็เลยอยากหารายได้เสริมกันเพื่อน เขาก็เลยมาลงที่ตลาดแห่งนี้มาติดต่อที่ตลาดแห่งนี้ วันเปิดงานวันเปิดโอเพนนิ่งตรงนี้เองเขาก็เลยมากันเพื่อน มาด้วยกันสามคนมานั่งกินโต๊ะจีนกันเพื่อน ปรากฏว่าในจังหวะนี้เองกันเพื่อนมีผู้ชายสองคนเข้ามาในงาน คนแรกชื่อว่านายวาทิตมีชอบกันเพื่อน อายุ สี่สิบเอ็ด ปีชื่อเล่นว่าเบิร์ต ตัวของเบิร์ตมีฉายาว่าเบิร์ตพระประแดงกันเพื่อน ผมขอเรียกสั้นๆว่าเบิร์ตก็แล้วกัน เขามากับเพื่อนสนิทของเขาอีกหนึ่งคนกันเพื่อน คนคนนี้ชื่อว่านายชัยการคำหนึ่งอายุ สี่สิบเอ็ด ปีชื่อเล่นว่าลุง ผมขอเรียกสั้นๆว่าลุงก็แล้วกัน ลุงกับเบิร์ตเป็นเพื่อนสนิทกันกันเพื่อนคบค้าสมาคมกันมานานบู๊กันมานานกันเพื่อน ไปไหนไปกันเกเรมาด้วยกัน ระยะหลังมาสองคนนี้ก็อยากกลับตัวกลับใจอยากมาขายของสดในตลาดกันเพื่อน ตัวของเบิร์ตเองเขาจะมาขายไก่สดกันเพื่อนก็เลยมาที่ตลาดแห่งนี้เท้าความกันสักนิดหนึ่งกันเพื่อน ตัวของเบิร์ตกับจ๊าบเขาเป็นคนละแวกบ้านเดียวกันกันเพื่อน แต่สองคนนี้ไม่ค่อยกินเส้นกันในสมัยหนุ่มๆกันเพื่อน เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เป็นประจำกันเพื่อน เวลามีงานบุญงานบวชสองคนนี้มักจะต่อยตีกันแต่ยังไม่มีเหตุการณ์บานปลายถึงขั้นยิงกันกันเพื่อน หยอกหยอกกันแล้วก็แยกย้ายกันกันเพื่อน เวลาขี่รถเจอกันก็ตะโกนด่ากันลักษณะเป็นแบบนั้นไป เนื่องจากว่ามันหลีกเลี่ยงการปะทะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ระยะหลังมาสองคนนี้ห่างกันกันเพื่อนต่างคนต่างมีครอบครัวต่างคนต่างมีลูกเมีย ตัวของจ้าบเขามีลูกเล็กอีกต่างหากกันเพื่อนเป็นเด็กผู้หญิงวัยกำลังน่ารักหนึ่งขวบกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเขาก็เลยกลับตัวกลับใจ ไม่ค่อยราวีใครไม่ค่อยต่อยตีกับใครกันเพื่อน ส่วนตัวของเบิร์ดก็เช่นเดียวกันกันเพื่อนเขาก็ไปมีครอบครัวตรงนี้เองเขาก็อยากทำมาหากินสุจริตกันเพื่อน ปรากฏว่าในวันนี้ดันมาโคจรลงตลาดเดียวกันกันเพื่อน เบิร์ดอยากขายไก่สดส่วนจ้าบเองอยากขายทอดมันกันเพื่อนสองคนนี้ก็มาร่วมงานกันเพื่อน จังหวะแรกมันยังไม่มีอะไร ปรากฏว่าพอกินเหล้าไปเหล้ามากันเพื่อนแอลกอฮอล์เข้าสิงองค์บาทอยากเข้าร่างกันเพื่อนตรงนี้เองสองคนนี้ก็เลยแปลงร่าง มีการด่าทอกันในวงเหล้ากันเพื่อนขณะนั่งกินโต๊ะจีน จังหวะนี้ต่างฝ่ายต่างใจร้อนกันเพื่อนแม้ว่าอยากจะกลับตัวกลับใจแม้ว่าอยากจะทำมาหากินแบบสุจริตแต่ตรงนี้เองมันห้ามใจตัวเองไม่ได้กันเพื่อน วิญญาณเสือเก่ามันเข้าสิงกันเพื่อนกินเหล้าไปแล้วของมันขึ้น เห็นหน้าศัตรูเห็นหน้าอริไม่ได้กันเพื่อนอยากจะเบิร์ดกะโหลกสักทีอยากจะเตะยอดหน้าสักทีเป็นลักษณะนั้นไปสองกลุ่มนี้ก็เลยเกิดการแลกหมัดแลกมวยแลกควยกันกันเพื่อน ตัวของเตรกันเพื่อนเดินไปหาตัวของเบิร์ดหลังจากนั้นเขาก็เปิดตัวของเบิร์ดกันเพื่อน ปรากฏว่าลุงเพื่อนของเบิร์ดกันเพื่อนตรงนี้เองเขายอมไม่ได้ เห็นเพื่อนเขาถูกเปิดเห็นเพื่อนเขาถูกตี เขาก็เลยมาร่วมแจมกันเพื่อนมันก็เลยเป็นลักษณะสองต่อหนึ่งหลังจากนั้นจ้าบกับหนึ่งกันเพื่อนเห็นว่าเตรกำลังเสียท่าเขาก็เลยมาบวกมาร่วมแจมกันเพื่อน ฝั่งของจ้าบมีสามคนฝั่งของเบิร์ดมีสองคนกันเพื่อน ปรากฏว่าฝั่งของเบิร์ดพ่ายแพ้ไปกันเพื่อนวิชาที่ร่ำเรียนมาจากเขาเหลียงซานตรงนี้เองแพ้สิทธิ์บูตึงกันเพื่อน ถูกฝั่งของจ้าบเตะเป็นลูกขนุนกันเลยทีเดียวกันเพื่อนถึงกับร้องครวญครางเองเองเองเฮ้ไม่ใช่นะอันนั้นมันเสียงหมา ถึงกับร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดโอ้ยโอ้ยโอ้ยลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อน ผู้คนในตลาดมากมายก็ยืนดูก็ยืนเชียร์กันเพื่อนทำให้ฝั่งของเบิร์ดเสียหน้าเป็นอย่างมากกันเพื่อน ถูกตีถูกเตะตรงนี้ต่อหน้าผู้คนมันอายกันเพื่อน สายนักเลงเขาบอกว่าไม่เหลือซ่ากันเพื่อนไม่เหลือมาดกันเลยทีเดียว ตัวของเบิร์ดไม่รู้จะทำยังไงกันเพื่อนคันจะกลับบ้านไปแบบมือเปล่าเล่าเปลือยตรงนี้ไม่ได้แก้คืน มันก็เสียเหลี่ยมเสียหลักนักเลงกันเพื่อน ตัวของเบิร์ดก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนนึกขึ้นได้ว่าในรถมีปืนกันเพื่อนตรงนี้เขาพกเป็นประจำเป็นปืนขนาดเก้ามมกันเพื่อน หลังจากนั้นตัวของเบิร์ดก็ชี้หน้ากันเพื่อนบอกมึงรอกูแป๊บกันเพื่อน ตัวของเบิร์ดไม่พูดพร่ำทำเพลง เดินไปที่รถของเขากันเพื่อนไปเปิดประตูรถเอาปืนออกมากันเพื่อนเป็นปืนขนาดเก้ามมแมกกาซีนเงาวับกันเลยทีเดียวกันเพื่อน เดินปรีมาหาฝั่งของจ้ากันเพื่อน ฝั่งของจ้าบยังไม่ทันระวังตัวยังไม่ทันระวังตนกันเพื่อนไอชิบหายมาตลาดใครจะพกปืนมา แต่ตัวของเบิร์ดมันพกปืนมากันเพื่อน หลังจากนั้นตัวของเบิร์ดก็ไปกระบอกปืนชี้ไปที่กลุ่มของจ้ากันเพื่อน ทันทีที่ไปกระบอกปืนล็อกเป้า ตัวของเบิร์ดก็กดไปแบบหมดแม็กกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปัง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 นี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเบิร์ดกันเพื่อน วิ่งแหวกอากาศเข้าไปยังกลุ่มของจ้าบกันเพื่อน กลุ่มของจ้าบถึงกับโดนหลบหยงหยิงกันเลยทีเดียวกันเพื่อน บางคนก็ร้องโวยวายตอนแรกเบิร์ดร้องตอนหลังมาจ้าบร้องกันเพื่อนโอ้ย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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไป เกิดความชุลมุนวุ่นวายกันเพื่อนในจังหวะนี้เองตัวของเบิร์ดยังไม่หนำใจกันเพื่อนหลังจากซัดกลุ่มของจ้าไปดอกแรกตรงนี้เองเขายังไม่พอใจกันเพื่อนมีการเปลี่ยนแมกกาซีนกันเพื่อนดึงออกเบาๆหลังจากนั้นก็อัดแมกกาซีนใหม่เข้าไปแล้วจ่อไปอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนทิ้งช่วงกันประมาณ สองสาม วิเท่านั้นแล้วก็กดไปอีกหนึ่งจุดกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวเหมือนเก่าเหมือนเคยปังปะปัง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 นี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเบิร์ดกันเพื่อนวิ่งแหวกอากาศไปอีกหนึ่งจุดกันเพื่อนรอบนี้เองตัวของจ๊าบล้มตึงกันเพื่อนไม่ได้ร้องสักแอะแอะเดียวก็ไม่ได้ร้องกันเพื่อนกระตุกอยู่ สองสาม ทีตัวของจ๊าบแน่นิ่งไปกันเพื่อนส่วนตัวของเตและหนึ่งที่อยู่ในวิถีกระสุนตรงนี้เองก็ถูกยิงกันเพื่อนตัวของเตถูกยิงเข้าบริเวณหน้าท้องสองนัดกันเพื่อนส่วนตัวของหนึ่งเองถูกยิงเข้าบริเวณขาหนึ่งนัดสองคนนี้ล้มทั้งยืนกันเพื่อนตัวของเตเองล้มร้องครวญครางกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนเขาแล้วโดนเขาแล้วเป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อนส่วนตัวของหนึ่งวิ่งกระเพกกระเพกกันเพื่อนไปล้มฟุบอยู่หน้าบริเวณตลาดกันเพื่อนตรงนี้เองเขาก็ร้องครวญครางร้องเสียงหลงเช่นเดียวกันกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยถูกยิงขาถูกยิงขาลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนทันทีที่ตัวของเบิร์ดแจกจ่ายความเจ็บปวดจนหนำใจกันเพื่อนกดไปสองชุดด้วยกันตรงนี้เองเขาก็เลยตัดสินใจสะกิดบ่าลุงเบาๆกันเพื่อนเพื่อนสนิทของเขาบอกไอ้ทิศไอ้ทิศเรารีบหนีไปกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของลุงกันเพื่อนเป็นพลขับให้ตัวของเบิร์ดนั่งกันเพื่อนนั่งไปในรถเก๋งด้วยกันออกจากจุดเกิดเหตุกันเพื่อนทันทีที่ตัวของลุงและเบิร์ดหนีไปกันเพื่อนหลังจากนั้นความกลาหลก็เริ่มซาลงกันเพื่อนได้ยินแค่เสียงคนร้องระงมกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยสลับกันไปมาระหว่างตัวของเตและหนึ่งกันเพื่อนส่วนตัวของจ๊าบเองเขาไม่มีเสียงร้องพอชาวบ้านร้านตลาดไปดูปรากฏว่าตัวของจ๊าบซีมองเท่งแล้วกันเพื่อนตัวของจ๊าบตายคาที่ตายทันทีหลังจากเกิดเหตุกันเพื่อนหลังจากนั้นชาวบ้านร้านตลาดกันเพื่อนซึ่งตรงนี้เองอยู่กันเป็นร้อยชีวิตกันเพื่อนได้มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พระประแดงโทรแจ้งกู้ภัยกันเพื่อนไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากู้ภัยก็มากันเพื่อนทันทีที่กู้ภัยมาตรงนี้เองก็มีการประถมพยาบาลตัวของเตและหนึ่งกันเพื่อนหลังจากนั้นก็พาตัวของเตและหนึ่งไปโรงพยาบาลส่วนตัวของจ้าเองกู้ภัยก็ทำกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นการห่อร่างกันเพื่อนผ้าขาวพร้อมห่อสุดหล่อพร้อมสวดกันเพื่อนห่อผ้าขาวแล้วนำไปส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกันไปทำการชันสูตรพลิกศพเพิ่มเติมกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เก็บพยานหลักฐานกันเพื่อนเป็นปลอกกระสุนปืนเก้ามมแล้วก็สอบถามคนในพื้นที่ว่าใครเป็นคนก่อเหตุคำตอบที่ได้นั่นก็คือตัวของเบิร์ดพระประแดงและตัวของลุงเพื่อนสนิทของเขากันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนออกไล่ล่าทันทีออกไล่ล่าคนร้ายปรากฏว่าสองคนนี้หนีออกจากพื้นที่ไปกันเพื่อนตัวของเบิร์ดไปที่บ้านรถเก๋งไปจอดกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็มอเตอร์ไซค์ออกไปกับลุงคนละคันแยกย้ายกันหลบหนีหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจคว้าน้ำเหลวตรงนี้เขาก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานไปขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดสมุทรปราการกันเพื่อนตรงนี้เองเพื่อมาจับกุมตัวของเบิร์ดและลุงกันเพื่อนสองคนนี้มีหมายจับติดตัวด้วยกันสามข้อหาณปัจจุบันนี้กันเพื่อนหนึ่งก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตราสอง แปดแปด กันเพื่อนอัตราโทษก็คือ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี และมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต สอง ก็คือข้อหายิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่รับอนุญาตกันเพื่อนอัตราโทษก็คือ ห้า ปี สาม ก็คือพรบอาวุธปืนอัตราโทษตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปีกันเพื่อนนี่ก็คือ สาม ข้อหาใหญ่ที่ สอง คนนี้จะได้รับหากเขาถูกจับกุมกันเพื่อนแววๆมาว่าตัวของรุ่งถูกจับกุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ตัวของเบิร์ดยังหนีอยู่กันเพื่อนสองคนนี้ก็ต้องเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนจอรรีเข้าไปในเรือนจำอีกหนึ่งรอบสองคนนี้เป็นเด็กรอบกันเพื่อนติดคุกมาบ่อยแล้วแต่ยังไม่สำนึกกันเพื่อนติดคุกออกมาก็ยังกลับตัวกลับใจไม่ได้วนๆเวียนๆเดินในเส้นทางนี้อีกรอบนี้อาจจะหนักหน่อยกันเพื่อนมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีกันเพื่อนก่อเหตุอุกอาจแบบนี้ศาลเขาตัดสินมาหนักกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของจุดจบสายนักเลงกันเพื่อนเกิดการประทะเดือดกลางตลาดกลางวันแสกๆกันเพื่อนมีแต่เสียกับเสียฝั่งของจ๊าบเองมีทั้งบาดเจ็บมีทั้งเสียชีวิตกันเพื่อนส่วนฝั่งของเบิร์ดเองถ้าหากถูกจับกุมตรงนี้เองก็ต้องไปติดคุกเสียเวลาเสียอนาคตกันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบของคนที่เลือกเดินเส้นทางนี้กันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนคิดจะเลือกเดินเส้นทางนี้คิดกันให้ดีกันเพื่อนเส้นทางสายนี้มีอยู่สองทางเลือกกันเพื่อนไม่นอนวัดก็นอนคุกหรือเพื่อนๆอาจจะเลือกแบบแอดมินก็ได้นอนคอเคลียเลียจิ๋มน้องเมียตรงนี้ก็ทำได้กันเพื่อนเพื่อนๆเลือกเอาชีวิตเป็นของเพื่อนๆตัดสินใจเอาว่าเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนกันเพื่อนยอมเป็นคนกระจอกงอกง่อยนอนกับลูกกับเมียหรือว่าจะเป็นคนเก่งคนกล้าออกลูกนักเลงไปนอนเบ่งอยู่ในคุกไปนอนเหงาอยู่ในวัดตรงนี้เพื่อนๆมีสิทธิ์เลือกกันเพื่อนชีวิตเราเราเลือกเองกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม